ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ วันนี้ <laughs> มาทำกิจกรรม Sport Day ฮะ อยู่แถวพระรามเก้าฮะอยู่แถวพระรามเก้าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ นี่ครับ สถานที่จัดงานนะ Sport Day วันนี้ งานการไม่ทำนะครับวันนี้ <laughs> วันนี้งานการไม่ทำนะครับ เนี่ย ทีมสีส้มทีมสีส้ม
เออ มันจะมีที่เข้าตรงสีแดงๆต้องเล็งดี
ทีมนี้ไม่มีผู้ชายนะครับ ทีมสีฟ้า Sport ChampionShip 2022
ที่เราจะต้องดูกันว่าสองสีนะวันนี้สีฟ้าพี่โจเขาบอกว่าของเขาแน่นอนมาก แอบสืบมาว่าเขาเนี่ย มีตั้งหลายสีพี่เมน
ดูจากอุปกรณ์ทั้งสองสีวันนี้ต้องคึกคักแล้วก็ปังแน่นอนพี่จ๋า
ใช่ สีฟ้าเนี่ยมีการประชุมเรื่องกีฬาสีเนี่ยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์
ทั้งอาทิตย์ตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวัน
งานการยกเลิกหมดเลยนะคะซุ่มซ้อมนะคะแล้วก็มีการซ้อมกองเชียร์นักกีฬาเนี่ยเปรี้ยเลย
ส่วนสีส้มล่ะซุ่มใช่ไหม
สีส้มเนี่ยพี่น้ำก็บอกว่า
อ๋อ
พี่ติ่งบอกว่ายกเลิกทุกงานที่มีอยู่
ตอนนี้พี่ติ่งน่าจะแต่งตัวแต่งหน้ากันอยู่ใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้พี่ติ่งกับ
ขนปีกมาอยู่ตัวนี้
พี่หนึ่งนะพี่ติ่งกับพี่หนึ่งก็คงกำลังแบบว่าอัดฉีดอยู่
ครับ
สีส้มเนี่ยสองทีมก็บอกว่าโอ้โห อาทิตย์นี้เราก็ยกเลิกเช่นกัน
ใช่ครับ
ซ้อมเขาว่าซ้อมยันกลางค่ำกลางคืนไม่มีว่างไม่มีเว้นเลยนะกองเชียร์เนี่ยอันนี้ก็แอบบอกให้สีฟ้ารู้ไว้ด้วย
อัดอั้นกันมานานเราไม่ได้เจอกันนานมาก
ใช่ ไอ้ที่ยังไม่เห็นแบบเชียร์ลีดเดอร์มาเนี่ยแต่งตัวอยู่นะแต่งหน้าทำผมอยู่แต่งตัวอยู่
ใช่แล้ว
แล้วก็กองเชียร์ที่ยังไม่ซ้อมเนี่ยก็คือซุ่ม
ใช่แล้วครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ซ้อมกันอยู่ตรงต้นมะขามข้างหลังนี่
ซ้อมอยู่ที่ใต้ต้นมะขามนะคะว่างานนี้นี่แน่นอนมากนะคะ สีส้มเนี่ยเห็นกองสมาชิกยังน้อยอยู่ยังไม่มายังไม่มา นี้เป็นไงเป็นไงเห็นผู้สีฟ้าเขาไหม
ด้วย ก็วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะได้เข้ามาเจอกันอย่างนี้นะครับ คือ อย่างก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทีม motivation ด้วยนะครับช่วยจัด วันนี้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันเกิดพี่ตาด้วย เรา Happy Birthday พี่ตาด้วยครับ Birthday
มีงานวันเกิดด้วยนะ
27 ไปเมื่อวานนี้ โอเค พวกเราก็ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาเจอกันวันนี้เราได้มาเจอกันตัวเป็นเนาะบางคนก็ผ่านมรสุมมาเยอะแยะติดโควิดรอบหนึ่งรอบสองวันนี้เราก็แข็งแรง ถ้าเราไม่ตายเราแข็งแรงแน่นอน อันนี้ผมก็อยากจะ พวกเราว่าจากนี้ไป ทีมพวกเรา มันจะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรา
เดินพาเหรดเดิน ลูกบอลทั้งสองสีนี้ขึ้นนะคะพวกเราจะมีพลังร่วมกันและต่อสู้ร่วมกันสามสองหนึ่ง ถือเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการในกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นพลังที่เรารวมอยู่
หายห่วงเลย
ตอนนี้กระทะมันร้อนมากนะ สีฟ้าคนสุดท้ายหรือเปล่าคนสุดท้ายหรือเปล่า สีไหน ยกไป
โอ้โห
ปีกไก่ลูกนี้ได้ยินเสียงไก่นะ
อ๋อ
ปีกไก่ปีกไก่
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครเห็น
โอ้ไก่ไก่ไก่
โอ้งงเลย งงเลย งงเลย
พี่ติ่งพี่โกงพี่ติ่ง หมดเวลาหมดเวลา
เออระวังนะระวังนะ เอ๊ะจริงๆพี่ติ่งไม่ได้เล่นใช่ไหมใครก็ได้จับพี่ติ่งออกไป
พี่ติ่งเล่นไหมพี่ติ่งเล่นไหม
พี่ติ่งไม่ได้เล่น
จากข้างสนามช่วยนำตัวพี่ติ่งออกจากสนามด้วย ตอนนี้เราเซตเวลาให้ครึ่งละ7 นาที แต่เราจะประเมินสถานการณ์ อาการของนักกีฬาก่อน ถ้าไม่ไหวเราจะลดเวลาลง
นักกีฬาสีส้มก่อน
สตาฟแจ้งว่าตอนนี้นักกีฬาสีส้มเกินใช่ไหมครับ
นักกีฬาสีส้มเกินนะคะออกหนึ่ง เกินไหม อ๋อเขาเปลี่ยนตัวไม่เกินไม่เกินเขาเปลี่ยนตัวตลอดเวลา
เหมือนจะไม่ครบด้วยนะสีส้มอ่ะ
สีส้มไม่ครบด้วย
สแตมสู้ครับลูก ตอนนี้เพิ่งผ่านไป3 นาที เป่าไหมเป่าไหมกรรมการเป่าไหม ตอนนี้เราเซตเวลาให้ครึ่งละ7 นาที แต่เราจะประเมินสถานการณ์ อาการของนักกีฬาก่อน ถ้าไม่ไหวเราจะลดเวลาลง
นักกีฬาสีส้มเกิน
สตาฟแจ้งว่าตอนนี้นักกีฬาสีส้มเกินใช่ไหมครับ
นักกีฬาสีส้มเกินนะคะออกหนึ่ง เกินไหม อ๋อเขาเปลี่ยนตัวไม่เกินไม่เกินเขาเปลี่ยนตัวตลอดเวลา
เหมือนจะไม่ครบด้วยนะสีส้มอ่ะ
สีส้มไม่ครบด้วย
สแตมสู้ครับลูก ตอนนี้เพิ่งผ่านไป3 นาที เป่าไหมเป่าไหมกรรมการเป่าไหม
จากกีฬาฮาเฮจนถึงกีฬาหลักนะคะ นอกจากคะแนนแล้วเรายังมีคะแนนบวกในการส่งนักกีฬาครบทุกกิจกรรม เกมละ1คะแนนนะคะ และสีที่ เอาละค่ะเรียนเชิญพี่หนึ่งเรียนเชิญพี่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญพี่หนึ่งมอบรางวัลนะคะ ขอกีฬาก่อนนะคะ และสีที่สามารถทำผลการแข่งขันกีฬานะคะ และเป็นแชมป์ในกิจกรรมรอบนี้ได้แก่สี สีฟ้า สี สีส้ม สีฟ้า ขอตัวแทนมอบรางวัลกับพี่หนึ่งเลย พี่หนึ่งจ๋าพี่หนึ่งตรงนี้ พี่หนึ่งมาประจำนิดนึงขอตัวแทนสีฟ้าค่ะเชิญ ขอแสดงความยินดีกับสีฟ้าด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ สีส้มก็เก่ง สีส้มก็เก่งนะ ชนะเนี่ยคะแนนต่างกัน 0.7 0.7 เห็นไหมชนะเลิศนะคะชนะเลิศยินดีกับสีฟ้าค่ะใกล้เคียงกันมากๆเนาะสีอะไรคะสีอะไรคะพี่บอล สีอะไร สีอะไรคะ สีที่นำได้แก่สีฟ้าค่ะ ลูกนี้ปีนี้ฟ้าเผาจ้า คะแนนต่างกัน 0.2 0.2 คะแนน ขอแสดงความยินดีกับสีฟ้าไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สนุกสนุกร่วมกันนะคะสนุกสนุกร่วมกันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนานนะคะ
ยินดีกับสีฟ้าเนาะเป็นกำลังใจให้กับสีส้มค่ะนิดเดียวนิดเดียว
ห่างหายไปนานไหมสักประมาณ3 ปีนะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ถอย ถดถอยไม่แก่ไม่แก่เรียกว่าถดถอยนะคะก็เห็นน้องๆมีรอยยิ้มนะคะมาเจอน้องทีมเก่ามาเจอน้องที่รู้จักกันก็รู้สึกมีพลังแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกคนจำบรรยากาศแบบนี้ไปถึงแม้ว่าเราอาจจะเหนื่อยในการทำงานเนาะบางคนก็ประชุมเช้ายันมืดเจออะไรที่มันมากระทบจิตใจบ้างบางอย่างในช่วงนี้ก็อยากให้จำความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกันแล้ววันนี้ไว้เราไม่ใช่เป็น หัวหน้างาน หรือ เป็นนายหรืออะไรให้จำว่าเราเป็น เพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ติ่งนะคะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม